Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธ พร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตชื่อดังมากมาย ที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ10ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เราจะเล่น Karthus นะครับ Karthus skin ใหม่ Arcana Karthus ดูท่าวับ โอ้ ไพ่ เอฟเฟกต์สวยนะ skin นี้ สมแล้วที่เป็นธีม Arcana เฮ้ย ออก smite ผิด ชิบหาย ขายได้ป่าวนะ ผมจะออก smite แดง ขายไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ คุ้มคุ้ม <laughs> คุ้มเกินแล้ว เล่น Karthus มันต้องขยันบวกเลยวะ มันจะได้แบบ snowball แล้วฮาเวดไวๆ นี่เป็นไง เฮ้ยเฮ้ยกาเลนตายแล้วเนี่ยเลเตอร์เทมโปทำงาน โอ้ ไม่ตาย level up พอดี ตายอยู่ เอานี่เดี๋ยว ถ้าเซตมาก็โชคดี ผมยอมพีชีพ โอเค มันเอามังกร เซตไปล่าง ยังไม่หกเลยวะ ต่อให้หกก็ไม่น่าตาย หกแล้ว เฮ้ย ลงหรือยัง ตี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  โอ้ไม่ตาย โอเค น็อกเทิร์นพุ่งบนป่ะวะ พุ่งกลาง พุ่งล่าง น็อกเทิร์นมาแล้ว ต้องรีบไปแล้ว ซ้อนอยู่ อุ้ยเซตก็มาเยอะเกิน เออ ไอหมอนี่ <laughs> โดนการเล่นเอาทะเล มีแฟนคนเดียวเหรอ โอ้วินวอลไปไหน โอ้จบละ น็อกเทิร์นมา โอ้ เออสวย อย่าโอมไม่ยอมกลับบ้านนะ เอาวะ พลาดแล้วหนู
Watch my back? Just like that?
มังกรเลยจากที่จะไม่ได้ <laughs> ไอโอแม่งรอ ใครที่กำลังหาอะไรดูอยู่ผมขอแนะนำนี่เลย Shark Premium รวมทุกแอปสตรีมมิ่งไว้ในที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการ YouTube Premium และโปรโมชั่นดีๆโคตรเยอะ รวมทุกแอปสตรีมมิ่งครบจบที่เดียวต้อง Shark Premium เท่านั้น เดินไม่ออก เดี๋ยวใจเย็น <laughs> บ๊ายบาย นะอาลีระวัง ระวังน็อกเทิร์นพุ่งว่าละ ข้างหลังเทเลพอร์ต ยาสุโอะวะ ไปสเต็ป อุ้ยสวย สวยมากยาโอะ บาลิฟอะไรอย่างงี้ โอ้โห การเล่น สวยงาม เฮ้ยยื้อนานเกินไม่ยอมกลับอ่ะน็อกเทิร์นตีมาอีกรอบแล้ว อุ้ยคิวเดียวตาย โอ้ โห โอ้โหโคตรสวยจังหวะนี้เอามันหมดยอมซะก่อน พี่เจ กูเคลียร์ไวมากเกมนี้ อยากได้จังเลย เฮ้ย อ๋อมันยังมีสมัยอีกเหรอวะ เฮ้ยยาวออกมา แฟดดีรออะไรโซอี้ มันแฟดไปยังวะ มามามา จุก เฮ้ย โอ้โหได้ทั้งคิวได้ทั้งปู <laughs> อ่ะเอาเอสเรียวเหรอเอสเรียวก็ได้ โอ้โหไม่มาอีกไหน โอเค โอ้มอร์เดไคไปบน รอดไหมสเวนยังไม่หกอ่ะน่าจะตาย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ารอด ใกล้ตายยัง ไม่ตายสักตัว หมอดมา มีสมัยเปล่าวะโอเค <laughs> โดนกำแพงสโลไปดิ เฮ้ย เรียกพวก ไปหาเล็กไซเดี๋ยวา น่าจะหิวป้อม เอาโดนป้อมตีไป2ฮิต เรียบร้อยแบบนี้หวานแหวว เฮ้ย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  ไปหลุมไหนเนี่ย โอเค <laughs> รางรถไฟมันเยอะวะ มีอันติ จะขอออกของก่อนเพื่อความแรง ไม่ต้องละกด R เลยเฮ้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 ย ไม่นะโอเคได้อยู่ อารีฟโดนไหมอะ โดนอะไรตายวะ <laughs> โดนนี่เผาตาย โอ้โห ผมไม่ไหวว่ะอย่างงี้ โอ้ยคิวผมหาย มีแฟลชด้วยนะ โอ้ยใคร เฮ้ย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 จะออกนี่ ซ้อนล่างดีกว่าเผื่อมันได้ โอ้ยเดี๋ยวนะเกี่ยวเข้าไปแล้ว ออิน ลักล็อกไม่โดนแต่ใครสาไม่มีมานาเฮียโมเดไคอยู่ เพิ่งปิงไปไม่ใช่เหรอวะเพื่อน โอ้ยผมตายวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่เป็นไรมีอันตีเหรอเดี๋ยวได้เหรอ ไอ้มันยืนพีมันยืนพีเมื่อกี้มันนิ่งไปแป๊บนึง ปูม ระวังระวัง โอ้โหโซอี้โคตรแรงซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ โอ้ยวินวอลเคาน์เตอร์ออ ชัดดาวกันไปชัดดาวกันมา เว้ย มันตายอยู่ดีป่ะวะ ไอ้นี่โดดเข้ามาทำไม โดนอาตาคารแน่เลย อาตาคารอาตาคาร มันเปิด เท่าไหร่หรอ1,200ไม่ทันอ่ะบวกบวกบวก เอาสักตัวดิ โอเค ซอนย่าดีกว่าวะมันอออินใส่ผมเยอะเกินก็ทำอะไรไม่ได้ เลือดเรียวมันตายป่าวะถ้าผมกด R ลองดูแล้วกัน อุ้ยตายโคตรแรง <laughs> ไหวป่าวะน่าจะไหวแล้วมั้ง เอ้า เอ้ยกดผิดไปอัพ W ทำไมวะ วินวอลเคาน์เตอร์ออ ทายมาทายมา โอเค AP ฝั่งเราเยอะเกินฝั่งมันออกกันเวทก็ยืนสบายละ ถ้ามีแท้งสักตัวน่าจะเล่นง่าย เยอะจัด รอดิรอดิ มีซอนย่าอยู่ ไม่แฟดอ่ะ ทำไมเล็กไซมันถึกจังอ่ะ โอ้ยสเวนก็ไม่มี damage เลย เล็กไซ top แม่งโกงดูเลือดไปดิจะ5,000ละ เฮ้ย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  ไฟก่อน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 เหมือนจะไหววะ เหมือนจะเห็นภาพอยู่ เหมือนจะเห็นภาพ ตอนนี้ไม่เห็นละภาพเลือนลางไปไหนก็ไม่รู้เลือดฝั่งมันไม่ลดเลย <laughs> เออเริ่มไม่ไหวละทีมเรา